สวัสดีค่ะ อันนี้พี่จีนะคะก็จะมาสอนวิธีการทำ IELTS 10 นะคะ อันนี้เป็นหนังสือ Cambridge นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการหา heading กันนะคะ โดยส่วนตัวเวลาสอนนะคะ เราก็จะไม่ให้นักเรียนดูโจทย์ก่อนนะคะดู choice ก่อนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐาน แต่ถ้าเกิดสมมติมาอยู่ที่ระดับ 5.5 หรือ 6 เนี่ย ก็แปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้เรียนนะคะยังไม่ได้มีความสามารถในการ control ภาษาได้ขนาดนั้นถูกไหมอ่ะทีนี้พอมันก็ไม่ใช่เรื่องเลยที่เราจะไปดูตัว choice ก่อนนะคะ เพราะว่าตัว choice ยิ่งทำให้เรากังวลนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่า passage เนี่ยมันคล้ายๆกันคล้ายๆกับว่าเออเรื่องทั้งหมดมันก็คือ European Transport System อะมันก็จะมีkeyword ที่มันเหมือนกับว่าน้องๆก็จะรู้สึกว่าเออมันซ้ำกันซ้ำกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มันเขวนะคะอาทีนี้เรามาดูกันถ้าเกิดสมมุติว่าใครเคยเรียนนะคะ แล้วก็จำได้เนี่ยเราก็จะพูดอย่างเดียวคือว่า main idea จะต้องมาเป็นประโยคเท่านั้นนะคะ จะไม่มีkeyword นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้นะคะ อ่านไปแล้วแล้วเหลือรู้สึกเหลือแค่คำสั้นๆนะคะ อันนั้นนะคะถ้าเกิดได้คะแนนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผิด สมมุติว่าเหมือนกับว่าเริ่มเหมือนทำแล้วแล้วผิดเนี่ย อันนี้ก็จริง ๆ แล้วก็เหตุผลหนึ่งคือ main idea ของน้องๆเนี่ยสั้นไปนะคะ โอเค ทีนี้ เนื่องจากว่าเราเรียนแล้วเราไม่ได้มีผู้เรียนนะคะ เป็นการอัดเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการสุ่มว่า เฮ้ย แล้วประโยคไหนที่น้องๆ หรือผู้เรียนเนี่ยน่าจะอ่านออกนะคะ สมมติพี่จีบอกว่า it is difficult to อะไรก็ไม่รู้นะคะ it is difficult to อะไรก็ไม่รู้ของ economic growth ค่ะ โดยปราศจาก efficient transport system จุดอ่อนหนึ่งนะคะที่เห็นหลาย ๆ คนก็คือว่าส่วนใหญ่เวลาอ่านหนังสือเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเฮ้ยเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร เขาก็จะบอกว่าเออเรื่องนี้เกี่ยวกับระบบการคมนาคมนะคะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่จริงๆเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องคือประโยคที่เมื่อกี้ที่อ่านคือเกี่ยวกับเรื่องของมันยากที่จะอะไรก็ไม่รู้ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยปราศจากระบบที่มีประสิทธิภาพ ระบบการคมนาคมที่มีประสิทธิภาพ เอามาอีกหนึ่งรอบนะคะ อยากลากเสียงพร้อมกันนะคะ มันยากที่จะ conceive มันยากที่จะ conceive การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจโดยปราศจากระบบการคมนาคมที่มีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าเกิดเรื่องนี้นะคะยังเป็นเรื่องเดิม ต่อไปก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของมันยากที่จะอะไรก็ไม่รู้เศรษฐกิจโดยปราศจากระบบที่มีประสิทธิภาพทางคมนาคมนะคะอ่ะ the requirement for transport continues to increase ทำไมเราถึงสามารถอ่านมาจำที่ประโยคนี้ได้ เพราะว่าเวลาที่มี although นะคะ เวลาที่มีโครงสร้าง although ปุ๊บก็จะมีตัวคอมมาตรงนี้นะคะ เราสามารถจำมาอยู่ที่เป็นตัว main หลักของมันคือ requirement for transport continue to increase พี่จีไม่ได้พูดนะคะว่า ประโยค requirement for transport continue to increase เป็น main หลักไม่เกี่ยวนะคะ ก็คือว่าประโยคเมื่อกี้เขายังบอกยากอยู่เลยที่จะ conceive การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยปราศจากระบบการคมนาคมนะคะ เวลาอ่าน reading นะ ถ้าเกิดสมมติว่าอ่านไปแล้วรู้สึกว่ายังหายใจทันเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้ อันนี้ก็แกล้งเล่นๆนะคือทำแบบเวลาอ่านคือเหมือนให้มันสุดเสียงเลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่อีกแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีความต้องการทางการคมนาคมที่เพิ่มมากขึ้น There are two factors behind this trend เรื่องใหม่อีกแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่า main idea เนี่ยยังไม่มาเลยนะว่าเพราะว่ายังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของการ support น้องๆ ถ้าเกิดสมมติคนไหนยังไม่ได้น้องๆจะบอก เฮ้ย มีแล้วนะ มันมีการ support แล้ว เออจริงอยู่มันมีคำว่า transportation แต่ว่ามันไม่ได้มีการบอก transportation เพิ่มขึ้นถูกไหม ประโยคที่3เพียงแค่บอกว่า two factors behind this trend ประโยคต่อไปเนื่องจากว่าเขาบอก two factors ก็คือมี2ปัจจัย ประโยคต่อไปก็ต้องเกี่ยวกับ 2 ปัจจัย ถ้าเกิดสมมติน้องๆไม่อยากอ่านตรงนี้ก็คือแปลว่าเป็น 2 ปัจจัยที่อยู่ behind this trend นะคะอ่ะก็แปลว่าเราก็สามารถไปหา ก็คือเนื่องจากว่าตรงเนี้ยเราสามารถหยุดการอ่านได้นะคะ แต่ถามว่ายังเสี่ยงไหมก็ยังเสี่ยงนะ สมมุติเราลองจับอีกอันหนึ่งประโยคที่อ่านออก อันนี้พี่จีสาบานได้เลยว่าเราจับจากประโยคที่น้องๆน่าจะอ่านออกนะคะ The number of cars on European roads saw an increase of 3 million cars ก็คือจำนวนตัวเลขของรถยนต์บน European เนี่ยนะคะ ก็เห็นการเพิ่มขึ้นของตั้งรถหลายล้าน 3 ล้านต่อปีอ่ะแปลว่าอันนี้เนี่ยเริ่มมีเรื่องเดิมแล้วแหละ คือเรื่องของมีการที่การคมนาคมเนี่ยนะคะ ก็คือรถมันมีความต้องการสูงขึ้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือว่าประโยคที่1เนี่ยไม่ได้ถูกที่2 support แต่ประโยคที่ 2 ถูก 3 กับ 4 support เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องเอาไปหาก็คือตัว main idea ของอันนี้ก็คือ the requirement for transport continues to increase นะคะ เราก็จะเอามาเขียนอย่างนี้ the requirement continue to increase แล้วเราก็จะไม่กลับหันไปดูเลยนะ เราก็คือจะโฟกัสอยู่ที่ประโยคที่บอกว่า the อะไรนะ requirement for transport continue to increase นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปตัดข้อที่อุเบิร์ตที่สุดก่อนนะคะ จริงๆแล้วเรายังไม่สามารถใช้คำพูดคืออุเบิร์ตกับคำว่าไม่ใช่เนี่ยมันคนละแบบนะคะ ไม่ใช่คือเราอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีการตัด choice คืออุเบิร์ตไม่ใช่แล้วก็ไม่รู้ ไม่ใช่ก็จริงๆก็ถ้าเกิดเรามั่นใจไปถึงอุเบิร์ตอุเบิร์ตคือแบบ oh my gosh แบบแย่มากๆอย่างเงี้ยตัดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยเราวางไว้นะคะ เนื่องจากอันนี้มันเป็นการอัดคนเดียวนะคะ เราก็ไม่สามารถมีการโต้ตอบได้ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็จะต้องหัดถามตอบเองนะคะ เวลาที่ไม่มีพี่ลินจีอยู่ เช่น ข้อที่ 1 เอ๊ะ มันเป็น a fresh and important long term goal ไหม ตรงนี้ก็คือมีคำว่าไหม เอ๊ะ มันเป็น a fresh important long term goal ไหม And if this would be the answer และถ้าอันนี้จะเป็นคำตอบ เราจะต้องหา long term goal เจอแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะในการถามตอบตัวเอง เช็คคำตอบตัวเองนะคะ โอเค อันนี้ก็จะสามารถหยุดเทปก่อนแล้วก็ลองตอบเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นอันไหนเอ่ยนะ ติ๊กตอก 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 the rapid growth of private transport สังเกตไหมคะว่าถ้าเกิดสมมติน้องๆไม่ได้อ่านตัว passage เยอะน้องๆก็จะไม่รู้ว่าคือบางคนนะคะเขาอาจจะคิดว่า เฮ้ย ก็นี่ไงพี่จีทำไมไม่ดูแค่ increase พี่จีไม่ได้ทำข้อสอบแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากที่พี่จีถามหลายๆคนมา คนที่เขาจริงๆอ่านเขาก็อ่านจริงๆ อ่านแล้วเขาค่อยหา keyword นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราอ่านแบบนี้ค่อยๆอ่าน เพราะบางคนจริงๆอ่านออกแต่ทำข้อสอบไม่เป็นนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็น passage A นะคะ ก็คือว่า the rapid growth of private transport passage B นะคะ ถ้าเรียน reading เนาะง่ายๆ ใจเย็นๆ นะคะอ่ะเราก็เริ่มหาประโยคที่เราอ่านออกก่อน ทำไมเราถึงต้องเริ่มหาประโยคที่เราอ่านออกก่อน ก็เป็นเพราะว่าเราต้องมีความเชื่อก่อนว่าทั้งเรื่องเนี่ยไม่มากก็น้อยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน คือเวลาคนเราอ่าน reading อะถ้าเกิดสมมติคนเราแบบกระวนกระวายใจอะไรแบบเนี้ยนะ คือเนื้อหามันก็ยากอยู่แล้วอะเราจะต้องคอยแบบ calm down ตัวเองลงว่าเฮ้ย everything will be okay นะคะ Growth is due to a large extent to changes in the European economy and its system of production จริงๆแล้วอันนี้ยังผิดวิธีจริงๆ เวลาพูดเนี่ยพูดสำเนียงไทย การเจริญเติบโตเนื่องจาก large extent สำหรับการเปลี่ยนแปลง ก็คือขอโทษค่ะ due to แปลว่าเนื่องจาก ก็คือการเจริญเติบโตมันเป็นเพราะเนื่องจาก large extent การเปลี่ยนแปลงใน European economy and its system of production ว้าว เห็นไหมคะ เวลาอ่านเราก็ต้องอินเข้าไปด้วยอ่ะก็ไม่เห็นมีอะไรป้าก็คือแบบการเจริญเติบโตเนี่ยนะ ก็คือเป็นได้มาจากของ European economy เสียงแรกอาจจะเป็นเสียงจริงจัง แต่พอเสียงที่เราจะบอกว่า เฮ้ย มันก็โอเคนะนะ In the last 20 years อย่าเพิ่งพยายามที่จะสรุป EU has moved from stock economy to a flow economy ถามตัวเองว่าประโยคนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหมทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็ในเมื่อเขาบอกว่าเออ growth มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงใน European system ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามว่า เฮ้ย แล้วไอประโยคต่อไปเนี่ยคือประโยคที่1ใช่ป่ะในประโยคที่2เฮ้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงป่าวะใช่ป่ะ As internal frontier have been abolished, EU has moved from a stock economy to a flow economy เห็นป่ะ พูดจาเวลาอ่าน reading อ่ะ พูดให้มันแบบเปล่งเสียงดังๆซ้อมไม่ต้องแคร์ใครอ่ะ เปล่งออกไปนะ โอเค เฮ้ย มีการเปลี่ยนแปลงป่ะ เฮ้ย มีเว้ย ใช่ป่ะ ไอ้เว้ยเว้ยอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นคำหยาบอะไรหรอกนะ แต่ว่าเป็นการที่แบบ เฮ้ย ไม่มีแบบตื่นเต้นเนาะ อ่าน reading ง่วงจะตายอยู่แล้วใช่ป่ะ This phenomenon has been emphasized โอ้ยเขาเน้นเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนโทนเสียงหน่อย This phenomenon has been emphasized โดย relocation of some industry เสร็จแล้วกำลังจะต้องแบบรู้สึก ตายแล้วฉันอ่านเร็วไปไหม อ๋อ นี่ทำเสียงนี้ อ๋อ this phenomenon นะก็ถูก emphasize โดยการ relocation of some industry ก็คือ สมมติอ่านไม่ออก สมมติอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกใช่ปะช่างมัน อ่านแค่เบอร์1เบอร์2แต่อย่ามาถามนะว่าเฮ้ยแล้วจริงๆ จะเป็นไอเดียสำคัญไหมพี่จีจะไปรู้ได้ไงถูกไหมเพราะว่าน้องอ่านไม่ออกใช่ไหมเวลาพี่จีสอนก็คือ มันไม่มีคนโต้ตอบเราก็พยายามเหมือนสอนเองพูดเองเออเองแบบนี้นะคะสมมติเรามีแค่1กับ2แล้วกันอยู่ในหัว การเจริญเติบโตเป็นเนื่องจากของ large extent to a change in European economy and its system of production in the last 20 years as an eternal frontier have abolished. EU move จาก stock economy ก็คือไอการเจริญเติบโตเนี่ยนะมาจากการเปลี่ยนแปลงแล้วข้างล่างก็มีการเปลี่ยนแปลงอีก เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตก็เกิดขึ้นโดยจากการเปลี่ยนแปลงของ European economy to its system of production ก็คือสิ่งที่ใส่อยู่ในหูก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ European economy ใช่ปะ European economy and a system of production ค่ะ แล้วก็นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Obviously this one เอาก่อนถือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องราคาถูกปะแม้กระทั่งตอนเช็ค choice อะเวลาแบบเราจะเช็ค choice ว่าเออ choice นี้ถูกหรือผิดอะเราต้องพูดเป็นประโยคด้วยนะ สมมติเราบอกว่าเออ เออ มันไม่เกี่ยวกับราคาของ transportation ก็ต้องบอกเออ อันนี้ไม่เกี่ยวกับราคาของ transportation นะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตเนี่ย มันสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงทาง European economy ถ้าเกิดพี่ลินจีจำได้น้องๆก็จำได้เหมือนกัน น้องๆเชื่อพี่จีค่ะ ว่าจริงๆแล้วพี่จีไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งหัวค่อนข้างช้า ไม่งั้นจะมีวิธีมากมายขนาดนี้ได้ไงนะคะ The need to achieve transport rebalance โอ้โห ความต้องการในการ achieve rebalance transport นะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้พี่จีไม่ค่อยได้แปลภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องว่าอะไรกันนะคะ เพราะว่าตั้งใจที่สมมติว่าเออน้องๆมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น อันไหนอีกอะที่เราได้ charging for roads มีการ charge ไหม charge เราเห็นอะไรให้เงิน improving other transport methods ไม่มีถูกไหมอ่ะข้อนี้ก็ตอบแบบนี้ changes affect the distance goods may be transported นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงของ goods may be transported นี่จริงๆ เมื่อกี้ลืมอ่าน good transport is concerned การลำเลียงสินค้า อันนี้พี่จีตกเห็นไหมพอเราไม่ได้อ่านอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นไงเป็นไง บอกแล้ว อันนี้แบบสดๆเลยนะ คือแบบอ่านน้อยอะอ่านน้อยก็จบแล้วเห็นไหม Good transport is concerned คือจริงๆเราไม่ควรอ่านเยอะหรืออ่านน้อย มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านถูกหรืออ่านผิดมากกว่านะคะ Growth is due to a large extent โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบข้อที่ 3 นะคะ เมื่อกี้ก็จะตอบเป็น V I I I ต่อไปก็จะดูparagraph ที่ 4 นะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ The strong economic growth expected ก็คือว่า การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะคะ expected ที่ถูกคาดนะคะในประเทศที่กำลังแบบรอถูกไหมแบบกำลังรอที่จะเข้าไปสู่ EU เนี่ยจะเพิ่ม transport flows นะคะก็คือตัวของการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะคะที่ในประเทศที่กำลังรอที่จะเข้านะคะ EU เนี่ยก็ increase การไหลเวียนของการคมนาคมการจราจรนะคะ In 1998 some of these countries already exported ก็คือมีการส่งออกนะคะ more than twice 1990 volumes และ imported more than five times นะคะ ก็คือบอกว่ามีการ increase transport flow อยู่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยก็คือจะแบบเป็น keyword เดิมแล้ว แต่ว่าพวกนี้อยู่ในไหนก็คืออยู่ในประเทศที่กำลังรอเข้า EU เห็นไหมคะ เราก็จะต้องจำ แต่ว่าพอตอนที่มันเป็นตัวเลขหลังๆเนี่ยเราก็แค่รู้ว่าเออนะก็มี strong economies นะก็ถูก expected ที่ในประเทศที่กำลังจะรอเข้า EU เนาะแล้วก็จะเป็น some of these countries เนี่ยก็ได้มีการ export อะmore than twice แล้วนะคะ ก็คือแบบไม่มีการส่งออกนำเข้าเนี่ยเยอะเยอะแล้ว แล้วก็เยอะกว่าปีก่อนๆด้วยนะคะอ่ะสมมุติว่าเราอ่านประโยคสุดท้าย ถ้าเกิดสมมติอ่านออก it is still on average at much higher level ก็คือว่ามันแบบค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือยังเยอะมากๆ เยอะกว่าตัวที่เป็น member state ที่ยังมีอยู่นะคะ หรือว่าเราจะเป็น between 1990 นะคะ road haulage เนี่ย increase 19.4%โอ้โห and during the same time rail ก็คือไอตัวที่เป็นรถไฟเนี่ยลดลง 45 นะคะอ่ะสมมุติว่าคือจากตรงเนี้ยค่ะเราจะสังเกตได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้เราอ่านออกเยอะสุดแหละนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เราอ่านออกเยอะสุด เราก็จะเอาประโยคแค่พวกนี้ไปหาก่อนก็คือว่า the strong economic growth เนี่ย expected to in the countries เนี่ยที่กำลังรอ candidates คือหมายความว่าเออไม่รู้จะได้เข้าไปหรือเปล่า ก็คือกำลังรอที่จะเข้าไปอยู่นะคะ แล้วก็มีการ increase ของ transport flows ในประเทศเหล่านี้ถูกปะแล้วเขาก็พูดถึงว่าเออใน 1998 คือแบบภาพเรายังต้องอยู่ภาพเดิมว่าเออเหมือนกับว่ามันก็จะมีการต่อเนื่องว่าคืออันนี้เราไม่ได้คิดไปเองนะ เพราะว่ามันแบบประโยคมันจะ support ประโยคถูกปะก็คือ strong economic growth นะคะ ก็เออในประเทศเหล่านี้นะเขาก็แบบมีการเพิ่มของ transport flow นะคะ ใน 1998 some of these country เห็นไหม these country คือ country ที่อยู่ใน candidates เนี่ยที่กำลังรอเข้า EU เนี่ย ก็มี exported more than twice แล้วนะ แล้วก็มี imported เนี่ยก็คือ more than five times นะโอ้โฮเราก็จะแบบอินว่าโอ้โฮเยอะจังเลยแบบนี้นะคะ It is still on average ก็คือยังเป็นค่าเฉลี่ยที่แบบสูงกว่าประเทศที่existing ตอนนี้ในเป็น member state ที่เป็นสมาชิกตอนนี้นะคะเราก็จะเอาแบบอันที่ 1 ที่เราอ่านรู้สึกอ่านออกเยอะ แล้วอันที่ 2 ที่เราอ่านออกเยอะเข้าไปดูนะคะว่ามีหรือเปล่านะคะ เราก็จะเหลือเป็นข้อ 2 ข้อ 4 นะ 6 8 9 10 นะคะ ก็ให้เวลาตัวเองแล้วลองดูว่ามันตอบข้อไหนนะคะ เอ๊ะหรือว่าพี่จีแบบแอบไปเขียนคำตอบไปแล้ว <laughs> ก็อันนี้ตอบเป็น transport trends in countries ที่กำลังรอเข้า EU transport trends มาจากไหนก็คือนี่ไง คือพวกนี้คือ trends จะสังเกตว่าเราไม่ได้เอา choice ไปหา แต่เราเริ่มจากการตัด choice ก่อนนะคะ แล้วก็เอาสิ่งที่แบบอยู่ในหัวเข้าไปตอบ อย่างเมื่อกี้คือประโยคที่ 1 ทั้งประโยคเลยตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ main idea นะคะไม่ใช่ main idea เรียกว่าเป็นประโยคที่แบบ เราอ่านออกเยอะที่สุดแล้วเราก็ไปหา คือกำลังจะพูดว่ามันไม่ได้มี keyword นะคะ ไม่ใช่บอกว่า keyword เป็น trend อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อ D นะคะ อ่ะเขาบอกว่า however ก็คือแบบคิดว่าประโยคแรกเป็นประโยค main idea ไปนะคะ sustainable development การพัฒนาแบบยั่งยืน offer โอกาสสำหรับ adapting policy ในด้านการคมนาคม ก็คือไอ้เจ้า sustainable development เนี่ย อะไรก็ไม่รู้โอกาสสำหรับการปรับใช้นโยบายทางคมนาคมของ EU ถูกไหมคะ อีกหนึ่งอันเห็นภาพค่ะ Sustainable Development ให้โอกาสสำหรับการปรับใช้นโยบายทางคมนาคมของ EU This objective verb หลักคือตัวนี้ has to be achieved เห็นไหมเวลาเปิดแบบนี้ปุ๊บ this objective เนี่ย นะคะ has to be achieved จำเป็นที่จะต้อง achieve by integrating environmental consideration สมมติว่านะคะ สมมุติว่าแบบกำลังงง ไม่มีอะไรก็คืออ่านประโยคเดิมบอกว่า sustainable development นะคะ offer an opportunity for adapting ก็คือ sustainable development ให้โอกาสที่จะปรับใช้ EU's common transport policy นะ European has to be achieved by integrating environmental consideration into community policy นะคะ ก็สมมติบางคนไม่เข้าใจก็บอกไอ้เจ้า sustainable ตัวเนี้ยนะคะ เขาก็ให้โอกาสนะคะ สำหรับ การใช้ปรับใช้นะคะ นโยบาย คมนาคมถูกไหม วัตถุประสงค์นี้ วัตถุประสงค์นี้นะคะ นะ has to be achieved ต้องสำเร็จ โดยการ integrating ก็สมมติแปลไม่เป็น integrating environment อ่ะ ไปในนโยบายท้องถิ่น ชุมชนนะคะ and shifting the balance between the modes of transportation ก็คือ shifting และ shifting balance between modes of transport เป็นหัวใจของกลยุทธ์ อ่ะ สมมุติอ่านได้แค่นี้ก่อน Sustainable Development นะคะ ก็ให้โอกาสสำหรับการใช้นโยบายคมนาคม วัตถุประสงค์นี้ต้องสำเร็จโดยการ integrating environment ไปกับนโยบายท้องถิ่นอ่ะคือเพราะต้องใส่ไอ้เจ้าเนี้ยไปกับนโยบายท้องถิ่น และการปรับ balance between mode of transport และนี่ก็คือหัวใจของ strategy นี้นะคะอ่ะ The ambition objective can only be the อันนี้ก็คือหมายความว่าจุดประสงค์อันนี้ก็คือเนี่ย ตรงนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็น objective อ่ะ this objective ก็คือข้างหน้าคือว่า adapting EU common transport policy นะคะ ไอ้เจ้าไอเนี้ยการ adapt เนี่ยนะ can only be fully achieved สามารถทำได้สำเร็จภายในปี 2020 อ่ะ but จุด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  first essential step towards ระบบการคมนาคม อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบ จริงๆ มันคือเรื่องเก่าแหละ เพราะมันเป็น ambitious objective มันก็คือเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ตรงนี้เขาก็คือพูดขึ้นมาว่าจะต้องสามารถให้ทำให้ได้ภายในปี 2020 อ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในหัวก็คือว่า sustainable เนี่ย ให้โอกาสสำหรับที่ใช้นโยบายคมนาคม ต้องสำเร็จโดยการทำอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วมันก็เป็นหัวใจที่สำคัญนะคะ แล้วเขาก็ต้องการให้ this objective เนี้ยให้เสร็จภายในปี 2020 ไม่ทราบว่าในสิ่งที่พี่จีพูดเนี่ยมันอยู่ใต้ข้อไหนดีคะถูกไหมก็เป็นข้อที่ 1 ก็คือ a fresh and important long term goal ก็คือตัวอะไร ตัว adapting อะไร ตัว adapting EU's common transport policy into community policy นะคะ ต่อมาข้อ E นะคะ เมื่อกี้เราเสร็จแล้วเนาะ ข้อ D dog โอเค ข้อ EX นะคะ โอเค ก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ พร้อมกับบอกตัวเองว่า เฮ้ย อันนี้ต้องเป็น main idea energy consumption การบริโภคทาง energy บางคนก็งง ไม่เป็นไร ก็ energy consumption อันนี้จริงๆ คือแบบ เป็นวิธีที่แบบ อันนี้จริงๆ นะ แบบเราต้องพูดกับตัวเองอะเราก็เปิด in ก่อน ทุกอันที่มันเป็น preposition อะให้พูดภาษาไทย energy consumption ใน transport sector was to blame อะไรก็ไม่รู้สำหรับ 28% ของ emission of CO2 สมมติว่าประโยคนี้แบบอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะเราก็ไม่เป็นไรนี่ what's to blame ใช่ป่ะ ฉัน blame เธอ เธอ blame ฉันออกก็คือแบบตำหนิอะไรอย่างเงี้ยป่ะ Energy consumption ใน transport sector blame สำหรับ 28% เห็นไหมสังเกตไหมเวลาอ่านแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคนรู้เรื่องมันก็รู้เรื่องจริงแหละ แต่ว่าเกิดคนที่แบบเริ่มงงๆอ่ะจริงๆมันต้องเขียน แล้วเราก็ต้องบอกตัวเองว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรนะ consumption ในการคมนาคมมาคือตำหนิสำหรับเห็นไหมแปลตรงตัวเลย 28% ของ CO2 โอเค energy consumption ในการคมนาคมอ่ะก็คือตำหนินะ มันตำหนิสำหรับ 28% <laughs> ตัวนี้มันร้ายกาจเห็นไหมก็แบบ in เข้าไป inner เข้าไป The leading greenhouse gas. According to the latest estimates, if nothing is done, CO2 from transport can be expected to increase. มันเหมือนจะเป็นเรื่องเดิมนะ แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องเดิมแหละจะบอกมาดูกัน ก็คือไอ้ตัว according to เนี่ยไอ้ประโยคหลักก็คือ CO2 emissions ก็คือการสมมติไม่รู้ emissions ก็ได้ CO2 จากการคมนาคมสามารถจะถูกคาดว่าจะต้องสูงขึ้น คือสังเกตป่ะว่ามันจะมีตัวนี้ที่เหมือนกันคือ CO2 ใช่ป่ะแล้วบอก CO2 สูงขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือ energy consumption ในการคมนาคมเนี่ยคือจะต้องตำหนิเป็นสิ่งตำหนิสำหรับ 28% ของ emission นะแล้วก็ CO2 emission จากการคมนาคมเนี่ยสามารถถูกคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 50% Once again, road transport is the main อะไรก็ไม่รู้ accounted for 84% ก็คือเราจะเขียนก็คือ road transport คือ main culprit สมมติไม่แปลแปลไม่เป็น เนื่องจากมันตัวเดียวก็คือ alone เห็นปะมันตัวเดียว ถือเป็น 84% โอเค ก็คือตอนนี้เรามี 3 ประโยคที่อยู่ในหัว ก็ถ้าเกิดเป็น character อย่างพี่จีก็คือจะยังกลัวอยู่ว่า เฮ้ย คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนขี้กลัว หรือเราไม่ค่อยมี background knowledge ในเรื่องเรื่องนี้ เราก็จะต้องเอา 3 ประโยคเข้าไปไว้ในหัวก่อนนะคะ อ่ะ ก็คือเรามี energy consumption ในการคมนาคมถือต้องเป็นแบบเป็นตัวตำหนิที่ถูกตำหนิเนาะสำหรับ 28% ของ CO2 emission จาก transport สามารถถูกคาดการณ์ให้เพิ่มขึ้น 50% road transport คือ main culprit นะคะ เนื่องจากว่ามันถือเป็น 84% ก็เราก็มีสิ่งเหล่านี้ในหัว แป๊บหนึ่งนะ นี่paragraph อะไรนะ D ไปแล้ว ตอนนี้เป็น E เนาะ อ่ะ E paragraph E ข้อ 18 ตอบอะไรเอ่ย เราตัด II III XI นะคะ สามารถถ้าเกิดผู้เรียนคนไหนสามารถตอบได้ก็ตอบไปเลยนะคะอ่ะ อันนี้ก็จะตอบเป็น environmental cost ค่าเสียหาย อันนี้ไม่ได้แปลว่าค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นค่าเสียหายทางด้านสิ่งแวดล้อมของการคมนาคมทางรถยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ D dog ก็ตอบ I นะคะ